หลงเชียนถ้าจะไปเมืองเหลียวทำไม ข้าจะไปกำจัดอ๋องเหลียวเจ้าเล่ห์เพื่อชาวเมืองซองของเราพวกเจ้าอย่ามาขวางทางข้าเป็นอันขาดเชียวนะ ป่านนี้ยังไม่รู้จักดูเงาตัวเองอีก พวกเจ้าต่างหากที่ไม่รู้จักคิดนะ มีแต่ข้าอ๋องชั่วคนนั้นน่ะล่ะ เมืองซองถึงจะมีวันสงบได้นะ พี่จั่นเจา อย่าสีซอให้ควายฟังเลย จับตัวไปแล้วค่อยว่ากัน <laughs> กลัวแต่พวกเจ้าจะดีแต่ปากเท่านั้นเองหลงเชียน เมื่อก่อนนี้เรามีความแค้นส่วนตัว แต่ตอนนี้เพื่อขวางเจ้าไม่ให้ก่อชนวนสงคราม ไงข้าขอสู้ตายแล้วล่ะ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 ทำไมฝีมือเจ้าก้าวหน้าขึ้นจะสร้างกรรมมามากแล้ววันนี้ต้องชดใช้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 ให้ข้าพาเขาไปศาลไคฟงให้ท่านเปาลงโทษตามกฎหมายดีกว่า